สวัสดีครับฝึกเป็นพ่อบ้านนะครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการตัดไม้นะครับอันนี้ก็คือ เครื่องตัดไม้ นะครับผม เลื่อยตัดไม้นะครับ การเลือกใช้งานนะครับ ก็ เลือกใช้งานให้ถูกประเภทนะครับ เราตัดไม้ เราจะเอาไปตัดเหล็กไม่ได้นะครับอันตราย นะครับตัวนี้ตัดได้ทั้งไม้ทั้งเหล็กนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนใบมีดของไม้เนี่ยนะให้สังเกตนะครับจะเป็นหยักเยอะๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเหล็กมันจะไม่มีรอยหยักนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ เพิ่งมาใช้ครั้งแรกเหมือนผมนะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำนะครับผมวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัดไม้นะครับผมมาดูกันก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถอดปลั๊กก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการแนะนำ นี่ถอดเลย <coughs> นะครับผม อุปกรณ์ที่เราควรจะมีนะครับสิ่งแรกนะครับ คือแว่น กันกระแทกนะครับใส่ไว้นะครับผม ตอนอื่นเนี่ยเครื่องเขาจะมาอย่างนี้ เขาจะมาอย่างนี้เขาจะล็อกไว้อย่างนี้นะฮะ นี่คือตัว safe ของเขา วิธีการใช้งานนะครับ ปลดล็อกนะครับ โซ่ตรงนี้ยกขึ้นนะครับผม จะมีอุปกรณ์ตัวนี้คือไว้สำหรับล็อกนะฮะ นะครับให้เปิดเครื่องตัวนี้มันเลื่อนได้นะครับผม เท่านี้เองนะครับเดี๋ยวจะลองตัดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวโอเคแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเสียบปลั๊กก่อน <coughs> เพื่อป้องกัน ความ ปลอดภัย วิธีใช้ก็ไม่ยาก นะครับ เปิดขึ้นมาตรงนี้ ระวังนะครับอย่าเพิ่งไปจับเขานะครับอย่าเพิ่งไปจับ ถ้าไม่ชัวร์ว่าจะตัดอย่าไปจับนะครับ อันตรายตรงนี้ไว้ล็อกนะฮะ ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะฮะเนี่ย วิธีใช้ก็คือกดแค่กดแช่ตรงนี้เฉยๆนะครับกดแช่ เขาก็จะทำงาน นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว safe ใบพัดนะฮะ ตัวนี้เป็น safe ใบพัดนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ วิธีการตัด เอาไม้สักท่อนหนึ่งเดี๋ยวนะ เอาไม้ท่อนนี้แล้วกันสั้นๆนี่ผมตัดไม้ไว้นะเนี่ย ไว้จะทำโต๊ะปลูกผักโอเคเอาไม้ใส่เข้ามาในนี้ฮะ ไม้ใส่เข้ามาในนี้ แล้วก็ล็อกเขาเข้าไปนี่ ผลักเขา ครับล็อกตัวนี้เข้ามาหมุนครับหมุนเกลียวให้แน่น ครับเลือกจุดที่เราจะตัดคือจุดนี้ นะครับกดใบพัดครับผม แล้วก็ตัดได้เลย ตัดได้เป็นที่เรียบร้อย รอเครื่องนิ่งก่อนนะครับ ค่อยเข้าไปจับอุปกรณ์ไม้ของเราเนี่ย โอเคมันก็จะคมแบบนี้เลย ครับการใช้งานง่ายๆนะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับ ระวังมือ นะครับ ระวังมือมาจับตรงนี้นะครับ เวลาจับให้จับ เอานิ้วชี้ออกมานะฮะเหมือนจับปืนเลยนะครับจับอย่างนี้แค่นี้พอ นะครับผม ขอบคุณที่ชมคลิปครับ สวัสดีครับ